อั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ หลังจากที่ผิดสัญญากับมาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำที่เคยบอกว่าจะพาแฟนมางานเลี้ยงฉลองปีใหม่ และทำความรู้จักกับทุกคน โดยอั้ม พัชราภานั้นได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า ขอบพระคุณพี่แป้งนะคะ บ้านสวยมากอาหารอร่อยมาก พี่ทำให้ทุกคนมารวมตัวกันได้พูดคุยกันสนุก และมีความสุขมากเลยค่ะ มาถึงช่วงจับรางวัลจะมีรางวัลพิเศษ 5 รางวัล และอั้มได้เข้ารอบ 3 คนสุดท้ายค่ะ อยากจะกรี๊ดดังๆ แต่ติดที่ว่าอาจารย์ช้างบอกว่าคนที่จะได้ปีนี้จะเป็นคนพูดน้อยที่สุด อั้มเลยปิดวาจาชั่วคราว ขอบคุณพี่แป้งอีกครั้งนะคะ ปีนี้อั้มได้กระเป๋ารวม 3 ปีซ้อนแล้วค่ะ รางวัลที่ 2 ส่วนรางวัลที่ 1 เป็นของพี่แอน ยินดีด้วยนะคะพี่ ส่วนปีนี้อั้มผิดสัญญากับพี่แป้งค่ะ ยังหาแฟนไม่ได้เลยค่ะทุกคน สงสัยต้องออกจาก